ถ้อยคำหนุนใจวันนี้ต้องการให้กำลังใจกับผู้ที่อาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยหน่ายกับชีวิต กับปัญหาที่ประสบอยู่ ขอให้ระลึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีพระเจ้าและมีซึ่งกันและกัน เป็นไปได้ไหมที่พวกเราชาวคริสต์ผู้ที่ขยันหมั่นเพียรอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเข้าสนิทกับพระเจ้า แต่ก็ยังรู้สึกว่างเปล่าในหัวใจ รู้สึกท้อแท้ เหนื่อย หมดกำลัง ในหนังสือโยบ เราได้เห็นเรื่องราวชีวิตของผู้ชอบธรรมผู้หนึ่ง ที่พระเจ้ารักและโปรดปราน แต่โยบก็ได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เขาท้อแท้ ไม่อยากอยู่อีกต่อไป ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับโยบ โรคร้ายที่เกาะกินเขาในขณะนั้น มันเลวร้ายมากสำหรับเขา และสิ่งเหล่านั้นสามารถเกิดกับผู้ชอบธรรมผู้อื่นได้ด้วยเหรอ โยบเป็นผู้ชอบธรรมในสายตาของพระเจ้า ทำไมพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับโยบ คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่เหล่าชาวคริสเตียนเกือบทุกคนมีอยู่ ไม่ว่าจะในโบสถ์หรือนอกโบสถ์ เมื่อผู้คนเจอปัญหาทั้งๆที่เขาเป็นผู้ชอบธรรม ปฏิบัติทุกอย่างตามที่สมควรและถูกแนะนำ แต่ชีวิตก็ยังมีขวากหนาม มีอุปสรรค มีเหตุการณ์ ที่เมื่อเขาทั้งหลายก็ได้อธิษฐานร้องขอแล้ว แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้น เราส่วนใหญ่จะถามหรือตัดพ้อกันว่า พระเจ้าได้ยินคำร้องขอของเรานั้นไหม พระเจ้าทำโทษอะไรเราหรือเปล่า ทำไมพระเจ้าเมินเฉยต่อเรา และสถานการณ์ของเรา จนเราได้สร้างวัฒนธรรมคำพูดเพื่อปลอบใจตัวเองว่า งั้นก็แล้วแต่น้ำพระทัยของพระเจ้า เราเชื่อหรือว่าพระเจ้าต้องการให้เราทุกข์ ให้เราลำบาก เราเชื่อหรือว่าความลำบากและความทุกข์ทรมานของเรานั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ทางฝ่ายโยบ เพื่อนของโยบก็คิดอย่างนั้น เพื่อนโยบพยายามบอกโยบให้กลับใจ อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรต้องหันใจใหม่ ต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้พระเจ้าเห็นถึงความดี เพื่อนของโยบบอกให้โยบสารภาพบาปต่อพระเจ้า และทุกอย่างจะดีขึ้น หากเราเป็นโยบ เราจะรู้สึกยังไง เมื่อเรารู้อยู่แก่ใจว่า เราทำทุกอย่างในความสามารถของเราตามที่เราควรจะทำแล้ว และมีเพื่อนมาบอกกรอกหูเราอยู่ว่าเราต้องสารภาพบาป เราต้องขุดคุ้ยออกมาให้ได้ว่าเราทำอะไรผิด หากเรามีเพื่อนอย่างนั้นแล้วบอกเราในหูเราอย่างนั้น เราจะมีกำลังใจต่อไปไหม ในหนังสือโยบบทที่สิบเก้าข้อที่เจ็ด ก็ได้กล่าวถึงเรื่องราวนั้นว่า ดูเถิด ข้าร้องออกมาเพราะเหตุความทารุณ แต่ไม่มีใครฟัง ข้าร้องไห้ช่วย แต่ไม่มีความยุติธรรมที่ไหน ในโยบบทที่สามสิบข้อยี่สิบ ก็บอกว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ และพระองค์หาทรงสดับข้าพระองค์ไม่ ข้าพระองค์ยืนขึ้น และพระองค์ก็หาทรงมองไม่ โยบถามพระเจ้าว่าเขาทำอะไรผิดไปเหรอ เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ทำทุกอย่างตามแบบแผนที่พระเจ้าทรงวางไว้ โยบขอให้พระเจ้าเปิดเผยต่อเขาว่าพระเจ้าโกรธอะไรเขาหรือเปล่า เราคิดว่าพระเจ้าโกรธโยบไหม เปล่าเลย โยบเป็นผู้ที่พระเจ้ารักและโปรดปรานด้วยซ้ำ ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น โยบร้องเรียนต่อพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ถึงอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดกับเขา เช่นเดียวกับผู้เผยเยเรมี ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้ามอบอำนาจมอบของประทานที่ไม่มีใครมี แต่เยเรมีเองก็มีประสบการณ์ในสถานการณ์อย่างนี้ ที่เหมือนถูกปองร้าย ถูกล่อลวง ถูกครอบงำ ถูกข่มเหง ทำให้สับสน ขาดความเชื่อมั่น ท้อแท้หมดกำลังใจ และรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ไม่มีความสามารถ ไม่มีคุณค่าใดๆ ถึงขั้นที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปเช่นกัน ในหนังสือเยเรมีบทที่สิบห้าข้อที่สิบกล่าวว่า แม่จ๋าวิบัติแก่ฉัน ที่แม่คลอดฉันมาเป็นคนที่ให้เกิดการแข่งแย่งและการชิงดีแก่แผ่นดินทั้งสิ้น ฉันก็มิได้ให้ยืมโดยคิดดอกเบี้ย โดยฉันก็มิได้ยืมเขาโดยคิดดอกเบี้ย แต่เขาทุกคนแช่งฉัน ในเยเรมีบทที่ยี่สิบข้อที่สิบแปด ทำไมข้าพเจ้าจึงออกมาจากครรภ์มาเห็นความลำบากและความทุกข์ และวันคืนของข้าพเจ้าก็สิ้นเปลืองไปด้วยความอับอาย ทั้งสองข้อความนี้แสดงให้เห็นถึงความหดหู่ในใจของเยเรมี ท้อแท้หมดกำลังใจ พระเจ้าได้อนุญาตให้เยเรมีมีประสบการณ์กับปัญหาเหล่านั้น ประสบกับความรู้สึกเหล่านั้น เพราะพระเจ้าต้องการทำโทษเยเรมีหรือเปล่า เปล่าเลย แต่ซาตานผู้ล่อลวง มารซาตานได้ล่อลวงเยเรมีให้มีความคิดเหล่านั้น ให้เกิดความสับสนและไม่เชื่อมั่นในพระเจ้า เราก็ได้เห็นจากการอ่านข้อพระธรรมนี้ว่า ทั้งสองโยบกับเยเรมีก็ได้เจอสถานการณ์ เจอสภาพการต่างๆ ถึงจุดที่ทั้งสองคนก็อยากจะตาย สู้กับชีวิตไม่ได้ต่อไป ไม่อยากสู้กับชีวิตอีกแล้ว เนื่องจากความหนักหน่วงของปัญหานั้นๆ มาดูผู้เผยอีกคนหนึ่ง แม้แต่ผู้เผยเอลียา ผู้ที่พระเจ้าประทานฤทธิเดชสิทธิอำนาจในการแสดงอัศจรรย์ถึงขนาดนั้น ก็ยังต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่บีบคั้นจนเขาต้องไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำรอความตาย ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่สี่ถึงเก้า แต่ตัวท่านเองก็เดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทาง วันหนึ่งมานั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้จำพวกสนจูนิเปอร์ และท่านทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่า พอแล้วพระองค์เจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเยโฮวาห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษของข้าพระองค์ และท่านก็นอนลงหลับอยู่ใต้ต้นไม้จำพวกสนจูนิเปอร์ ดูเถิดมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาถูกต้องท่าน และพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ และท่านก็มองดู ดูเถิดตรงที่ศีรษะของท่าน มีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีไหน้ำลูกหนึ่ง ท่านก็รับประทานและดื่ม และนอนลงอีก และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ก็มาอีกเป็นครั้งที่สอง ถูกต้องท่านแล้วว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ เพราะว่าทางเดินนั้นเกินกำลังของท่าน และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น สี่สิบวัน สี่สิบคืน ถึงโฮเรบ ภูเขาของพระเจ้า ที่นั่นท่านมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งก็เข้าพักอยู่ และดูเถิด พระวจนะของพระเยโฮวาห์มาถึงท่าน และพระองค์ตรัสกับท่านว่า เอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่นี่ เอลียาสามารถเรียกฝน สามารถเรียกไฟ จากท้องฟ้า แล้วทำไมถึงกำจัดความท้าทายในขณะที่เขาถูกตามล่าสังหารไม่ได้ ไม่ว่าเราจะได้รับของประทาน หรือถูกเจิม หรือได้รับพระพรขนาดไหน ทุกคนก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหา และในขณะนั้นๆ ก็ไม่สามารถใช้พระพรหรือของประทานสร้างความมหัศจรรย์ในการกำจัดปัญหาที่เกิดได้ เอลียาตกอยู่ในความเครียดในความกดดัน และหนีไปอยู่คนเดียว ซึมเศร้าอยู่ถึง สี่สิบวัน สี่สิบคืน เมื่อเราได้ยินคำว่า สี่สิบ คืน อาจหมายถึงเขาอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้ทั้ง สี่สิบ คืน หรืออาจจะฝันร้ายตลอด แต่พระเจ้าก็ได้ส่งทูตสวรรค์มาปลอบประโลมมาดูแลในขณะที่เอลียาไม่มีกำลัง จริงๆแล้วเอลียาไม่ได้กลัวเจสเบลหรือเอฮับ แต่เขารู้สึกล้มเหลว ไม่มีคุณค่า ไม่มีความสามารถ ไม่สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ เขาสัมผัสถึงการอธิษฐานที่ไม่เกิดผล เพราะการอธิษฐานที่ไม่ได้ถูกตอบอย่างเร็ววัน ทำให้เขาคิดว่าสิ่งที่เขาขอไปนั้นไปไม่ถึงพระเจ้า หรือด้วยสาเหตุใดก็ตามที่ทำให้ผลไม่เกิด เราเคยเป็นใช่ไหม ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราล้มเหลว เราทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ไม่เคยได้ผล เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่าเพียงพอ เอลียาไม่สามารถระลึกหรือจดจำความสำเร็จว่าเขาได้เรียกฝนได้เรียกไฟ แต่เขาจดจำได้แค่ความล้มเหลว ความล้มเหลวและความผิดหวังต่างๆเกิดขึ้นในสมองและจิตใจ ทุกความเครียดไม่ได้มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มาจากจิตใจที่เราเข้าไปผูกกับเหตุการณ์ ทุกๆการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเจ็บหรือปวดแค่ไหน ก็จะไม่สามารถทำให้เราเครียดหรือซึมเศร้าหรือเป็นโรควิตกกังวลได้ จนกว่าเราจะเอาใจไปผูกไว้กับความเจ็บปวดนั้น พระเจ้ารักเอลียา เสียงกระซิบของพระเจ้าบอกเราเสมอว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรา อย่ากลัวเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเรา เสียงกระซิบเหล่านั้นจะช่วยดึงใจเราขึ้น จะช่วยหนุนและเสริมกำลังให้เราลุกขึ้นและก้าวต่อไป หากเราอนุญาตให้เสียงกระซิบนั้นใหญ่กว่าสถานการณ์ที่เราเจอ หากเราอนุญาตให้เสียงกระซิบนั้นมีพลังอำนาจฉุดเราขึ้นมา มากกว่าสถานการณ์นั้นๆที่ดึงเราลงต่ำ หากเราอนุญาตให้เสียงกระซิบที่หนุนใจให้กำลังใจจากพระเจ้านั้น ดังกว่าเสียงที่ทำให้เราด้อยค่าและหมดกำลังใจ เราจะไม่มีวันล้ม เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา บางคนอาจจะบอกว่านั่นเป็นข้อมูลจากพระคัมภีร์ดั้งเดิม เป็นเรื่องราวเก่าในสมัยนั้น มาใช้เปรียบเทียบไม่ได้เพราะเหตุการณ์และยุคสมัยต่างกัน หากเป็นเช่นนั้น เรื่องราวใหม่ในพันธสัญญาใหม่นี้ ก็ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมซะอีก เพราะสมัยนี้เรามีองค์พระเยซูคริสต์ผู้ได้ไถ่เราเรียบร้อยแล้ว และพระองค์ก็นั่งอยู่บนบัลลังก์เบื้องขวา อธิษฐานให้เราทุกวัน และเราแต่ละคนก็มีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเราทุกคน เป็นผู้ช่วยส่วนตัว นำทาง ส่องทาง และร่วมอธิษฐานไปกับเรา รวมทั้งเราก็ได้สิทธิอำนาจที่พระเยซูประทานให้ เราได้รับของขวัญของประทานในการทำการอัศจรรย์ เราได้รับผลของพระวิญญาณจากพระวิญญาณผู้คอยดูแลเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา เราในยุคสมัยนี้มีความเกื้อหนุนมากกว่าเรื่องราวสมัยก่อนในพระคัมภีร์ดั้งเดิมซะอีก ดังนั้นชาวคริสต์ในสมัยนี้ควรจะมีความเป็นอยู่อย่างไร้ความกลัวหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะอยู่อย่างไร้ความวิตกกังวลต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แน่นอนที่สุดที่เราควรจะมีชีวิตอย่างนั้น แต่ในความจริงแล้วชีวิตของเราเป็นไปตามฤดูกาลเช่นกัน ซึ่งก็เป็นธรรมชาติที่พระเจ้าสร้างไว้ และฤดูกาลนั้นก็มีเริ่มและมีจบ เมื่อเราอยู่ในฤดูกาลที่ร่าเริงยินดี เราก็ชื่นชมยินดี แต่เมื่อเราอยู่ในฤดูกาลของความทุกข์ยากที่เราไม่ต้องการ เราต้องหยุดเอาใจไปผูกไว้กับความทุกข์และความวิตกกังวลนั้น แต่วางสายตาและหัวใจไว้กับความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ หากเราระลึกได้และสามารถมีรอยยิ้มและขอบคุณพระเจ้าทุกฤดูกาล เราก็จะมีความหวังว่าไม่นานฤดูกาลนั้นจะหมดไป ฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มจิตใจที่ขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาในทุกกรณี จึงทำให้เราอยู่รอด เราจะเห็นได้จากชีวิตของเปาโล ในหนังสือสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ห้าและข้อที่เจ็ดถึงสิบก็กล่าวว่า เพราะว่าเรามีส่วนทนทุกข์กับพระคริสต์มากฉันใด การปลอบประโลมใจของเราเนื่องจากพระคริสต์ก็มากฉันนั้น เราจึงมีความหวังแน่นอนในท่านทั้งหลาย เพราะเรารู้ว่าท่านทั้งหลายได้มีส่วนในความทุกข์ยากฉันใด ท่านทั้งหลายจะได้มีส่วนในการปลอบประโลมใจฉันนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราอยากให้ท่านทราบถึงความทุกข์ยากที่เกิดแก่เราในแคว้นเอเชีย ซึ่งทำให้เราหนักใจจนเหลือกำลัง จนเราเกือบหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ ที่จริงเราคาดว่าเราถึงที่ตายแล้ว แต่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อมิให้เราไว้ใจในตนเอง แต่ให้ไว้ใจในพระเจ้าผู้ทรงโปรดให้คนทั้งปวงฟื้นจากความตาย พระองค์ช่วยเราให้พ้นจากความตายอันใหญ่หลวง และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราไว้ใจพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก แน่นอนที่สุดในชีวิตของเรา ดูเหมือนเราจะกำจัดความกลัวออกไปไม่ได้ ดูเหมือนความกลัวความวิตกกังวลเดินเคียงข้างควบคู่ไปกับเราตลอดเวลา และเมื่อพระเจ้าตรัสให้กำลังใจ และปลอบประโลมว่าจงอย่ากลัวเลย พระองค์ไม่ได้ให้จิตวิญญาณแห่งความกลัว แต่ให้จิตวิญญาณแห่งความกล้า ซึ่งพระคำของพระองค์ตรัสไว้นั้นจริง แต่ในความจริงแล้วดูเหมือนไม่จริง ก็เพราะว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเกือบตลอดเวลา นั่นก็เป็นเพราะว่ามารซาตานก็คอยไล่หน้าไล่หลัง ไล่บนและล่าง เพื่อที่จะฝังเมล็ดของความกลัวและความวิตกกังวลไว้ในใจของเรา ซึ่งเมื่อเวลาที่เราแม้เพียงหนึ่งวินาที ที่ไม่ได้อยู่ติดกับพระเจ้า เมล็ดความกลัวและวิตกกังวลนั้นก็สามารถร่วงลงในใจของเราเรียบร้อยแล้ว หากเราอยู่ห่างจากพระเจ้าเกินกว่าหนึ่งนาที เราก็ให้โอกาสเมล็ดนั้นงอกเงยขึ้นมาเป็นต้นอ่อน และหากเราละเลยจากพระเจ้าเกินหนึ่งวัน ต้นอ่อนนั้นก็สามารถเติบโตเป็นต้นที่แข็งแรงมากขึ้น และเมื่อเราห่างเหินจากพระเจ้าเกินหนึ่งอาทิตย์ ก็ดูเหมือนจะสายไป เพราะต้นไม้นั้นเริ่มเติบโต และสร้างรากที่แข็งแรงมากขึ้น ทำให้เรากำจัดความกลัวและความวิตกกังวลออกไปยากขึ้น และเราก็จะเริ่มก้าวเข้าไปในความตื่นตระหนก ความวิตกกังวลและความกลัวนั้นก็จะยิ่งขยายตัวมากขึ้นทุกที จนทำให้เราอธิษฐานไม่ได้ คำอธิษฐานของเราก็จะกลายเป็นคำบ่นพร่ำเพรื่อ การฟังคำเทศนาของเราก็เพื่อคิดหวังว่าจะสามารถช่วยปัญหาชีวิตได้ ในขณะนั้นๆด้วยความฉุกเฉิน การต้องการระงับอดอาหารด้วยความฉุกเฉินของชีวิต ก็มาจากความตื่นตระหนกนั้นๆเช่นกัน เราต้องการเข้าหาพระเจ้าเหมือนเข้าห้อง ไอ ซี ยู ฉุกเฉิน แต่เราไม่รู้เลยว่าเมื่อเราตื่นตระหนก ความตื่นตระหนกที่กระเจิดกระเจิงมากขึ้นเท่าไหร่ ความนิ่งสงบที่สามารถจะเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเป็นคลื่นเดียวกันนั้น จะหายไป จึงแทนที่เราจะเข้าใกล้ เรากลับออกห่างไกล จนกว่าเราจะสามารถสงบจิตสงบใจและยอมจำนนจริงๆ หยุดวิ่งไล่หาพระเจ้า แต่หยุดสงบ สยบจำนนต่อพระวิญญาณข้างใน ซึ่งเราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนอื่นเลย เปาโลที่เขียนไว้ว่า เขาไม่เชื่อและไว้วางใจในตัวเอง ตัวเราทุกคนก็เป็นผู้ที่ไม่น่าเชื่อและไม่น่าไว้วางใจ หากพระเจ้าอนุญาตให้เราทำตามใจตัวเอง เราจะวิ่งเข้าหาธรรมชาติของความบาปทันที ดังนั้นเราจึงต้องพึ่งพาพระวิญญาณ เพราะพระวิญญาณกำลังจัดการกับตัวตนเก่า เพื่อสร้างตัวตนใหม่ของเราให้แข็งแรง แต่เราต้องให้ความร่วมมือ การอ่านข้อพระธรรมในพระคัมภีร์ และสามารถจดจำข้อพระธรรมเหล่านั้นได้ ก็จะช่วยดึงใจเรากลับมาให้นิ่งเร็วกว่าเดิม และเมื่อเราระลึกได้ถึงชีวิตของสาวกและผู้เผยในสมัยนั้นๆ ไม่มีใครเลยที่มีชีวิตที่ราบรื่นและหรูหราไม่มีปัญหา พระเจ้าอยู่กับเขาเหล่านั้น และพระเจ้าก็อยู่กับเราด้วย ดังนั้นสิ่งแรกที่เราสามารถให้ความร่วมมือได้ในกรณีนี้ คือระลึกรู้และจดจำด้วยการอ่านถ้อยคำข้อพระธรรมในพระคัมภีร์ เพื่อเราจะได้มีเรื่องราว มีข้อคิด มีข้อมูลและคำเตือนเป็นรากฐาน ถัดไปเราต้องรู้จักการร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า นั่นคือการอธิษฐานโดยการใช้ข้อพระธรรม ในข้อพระธรรมต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างยืนยันการร้องขอ มาดูกันในเพลงสดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่ หนึ่งถึงหก โอข้าแต่พระเยโฮวา กำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะรักพระองค์ พระเยโฮวาเป็นศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยให้พ้นของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นกำลังของข้าพระองค์ ซึ่งข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์ เป็นดัง เป็นเขา แห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องทูลต่อพระเยโฮวา ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพระองค์จะได้รับการช่วยให้พ้นจากศัตรูของข้าพระองค์ ความโศกเศร้าแห่งความตายล้อมข้าพระองค์ไว้ กระแสแห่งคนอธรรมที่ท่วมทับข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์กลัว ความโศกเศร้าแห่งนรกล้อมข้าพระองค์ไว้ บ่วงมัจจุราชปะทะข้าพระองค์ ในยามทุกข์ระทมใจ ข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเยโฮวา ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินต่อพระพักตร์พระองค์ไปถึงพระกันของพระองค์ ในเพลงสดุดีบทที่ สามสิบ ข้อที่ สองถึงสาม โอ ข้าแต่พระเยโฮวา พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลขอความอุปถัมภ์จากพระองค์ และพระองค์ได้ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หาย โอ ข้าแต่พระเยโฮวา พระองค์ทรงนำจิตวิญญาณของข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนผู้ตาย ทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิต เพื่อข้าพระองค์ไม่ต้องลงไปสู่ปากแดนผู้ตาย และในเพลงสดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสอง ด้วยข้าพระองค์กล่าวอย่างรีบร้อนว่า ข้าพระองค์ถูกตัดขาดไป พ้นสายพระเนตรของพระองค์แล้ว แต่พระองค์ยังทรงได้ยินเสียงแห่งคำวิงวอนของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ร้องทูลขอต่อพระองค์ ในเพลงสดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเยโฮวาจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด ทั้งเวลาเช้า เวลาเย็น และเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าจะอธิษฐานและร้องทุกข์ และพระองค์จะทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงช่วยจิตวิญญาณของข้าพเจ้าให้ปลอดภัยจากสงครามที่ข้าพเจ้าต่อสู้อยู่ เพราะคนเป็นอันมากอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ในเพลงสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสอง ข้อที่ สิบสองถึงสิบสี่ เพราะท่านจะช่วยคนขัดสนให้พ้นเมื่อเขาร้องทูล คนยากจนและคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ ท่านจะสงสารคนอ่อนเปลี้ยและคนขัดสน และช่วยชีวิตบรรดาคนขัดสน ท่านจะไถ่ชีวิตของเขาจากการหลอกลวงและความรุนแรง และโลหิตของเขาจะประเสริฐในสายตาของท่าน ตัวอย่างข้อพระธรรมที่กล่าวมาเพื่อเป็นคำพยานว่าเราร้องขอได้ และเราก็สามารถทำสิ่งถัดไปด้วยการยืนยันกับพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์สัญญาไว้ เช่นในหนังสือแมทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้รับ คนที่แสวงหาก็พบ และคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตร เมื่อเขาขอขนมปัง หรือจะให้งูเมื่อบุตรขอปลา เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนชั่ว ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอจากพระองค์ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเราสามารถขอเพราะพระบิดาของเราแสนดี ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สามข้อที่ยี่สิบ บัดนี้ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ สามารถกระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเรา ในเพลงสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยเขาให้พ้น เราจะตั้งเขาไว้ในที่สูง เพราะเขารู้จักนามของเรา เขาจะร้องทูลเรา และเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เมื่อเราระลึกได้ว่าเรามีพระเจ้าและพระองค์อยู่กับเรา และพระองค์ก็สัญญาไว้ว่าจะช่วยเรา ซึ่งได้กล่าวยืนยันเป็นคำพยานไว้แล้วในพระคัมภีร์ ข้อพระธรรมนั้นๆยืนยันในสิ่งที่พระองค์จะทำให้เรา พระเจ้าไม่โกหก ดังนั้นข้อสุดท้ายที่สำคัญในการร่วมมือนี้ คือเราต้องเชื่อและไว้วางใจ หากเราเชื่อพระองค์อย่างสุดหัวใจ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่จำเป็นในแต่ละวาระให้เรา ขอให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ มาร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรัก ทรงห่วงใย และคอยดูแลลูกทั้งหลายอยู่ตลอดมา โปรดเมตตาประทานความเข้าใจอย่างลึกซึ้งให้แก่ลูกทั้งหลายด้วย ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกรู้สึกว่าคำอธิษฐานของลูกทั้งหลายไปไม่ถึงพระองค์ หรือไม่ได้รับผลลัพธ์ตามที่ลูกทั้งหลายต้องการ ตามเวลาที่ลูกคาดหวัง ขอองค์พระวิญญาณทรงเตือนสติลูกทั้งหลาย ให้รู้ว่าทุกๆอย่างมีวาระ และหากลูกเชื่อและวางใจอย่างสุดหัวใจในพระองค์ วาระนั้นก็จะมีการเริ่มต้นและจบลง ขอให้หัวใจลูกทั้งหลายสามารถขอบพระคุณพระองค์ได้ในทุกกรณีตลอดเวลา ลูกขอพระองค์ทรงประทานความเข้มแข็งในความเชื่อให้ลูกทั้งหลายด้วย ขอพระองค์ให้ความหนักแน่นและความอดทน ไม่ว่าขวากหนามอุปสรรคหรือปัญหานั้นๆจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน ลูกจะเชื่อและวางใจว่าพระองค์อยู่ที่นี่กับลูก และคอยดูแลอยู่ ลูกจะไม่กลัว ในวันนี้ลูกขอปฏิเสธความกลัวทั้งหมด ปฏิเสธความวุ่นวายวิตกกังวลทั้งหมด ลูกทั้งหลายขอต่อต้านความกลัวทุกประเภท ลูกทั้งหลายขอปิดหูปิดตาปิดใจ ไม่ยอมรับเสียงกระซิบจากฝ่ายตรงข้าม ไม่เปิดโอกาสให้ศัตรูมีโอกาส ปลูกเมล็ดเหล่านั้นไว้ในใจลูกทั้งหลายเลย ลูกรู้และเชื่ออย่างสุดหัวใจ ว่าเมื่อลูกตัดสินใจแล้ว พระองค์ทรงหนุนกำลังอยู่ และทำให้การตัดสินใจนี้เกิดผลในเร็ววัน ลูกทั้งหลายขอเลือกพระองค์เท่านั้น ขอให้ตาใจหูของลูกทั้งหลายเปิดต่อพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ขอพระวิญญาณทรงปกป้อง สกัดขัดขวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่พระองค์ออกไป ขอพระองค์จูงลูกทั้งหลายเข้าใกล้ พระองค์ตรัสไว้ว่าจงขอแล้วจะได้ ลูกทั้งหลายขอพระองค์ ขอความเข้มแข็ง ขอความอดทน ขอความสนิทสนม ขอกำลัง พระองค์เป็นพระบิดาผู้แสนดี พระองค์ให้มากกว่าลูกทั้งหลายขอเสียอีก ลูกขอความหิวกระหายที่จะแสวงหาพระองค์มากขึ้น ขอเวลาในแต่ละวันที่พระองค์จัดสรรให้เพื่อให้ลูกสามารถจัดการกับเวลาได้ ขอโอกาสในการตั้งใจใหม่ ตั้งหลักใหม่ ขอแรงสนับสนุน หากลูกทั้งหลายหลงไปในการทดลอง ขอพระองค์ดึงกลับในทันที ขอให้สิ่งต่างๆที่ลูกปรารถนาทางเนื้อหนัง ที่พระองค์ไม่ต้องการให้เกิดจงมลายหายไป ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ที่ทรงเมตตา ไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในขณะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายก็ยังมีความบาปอยู่ ขอบคุณพระองค์ที่ให้โอกาส ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความรอด ขอบคุณองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอาศัยอยู่ในตัวลูกทั้งหลายแต่ละคน ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสอน ทรงเตือน ทรงกระตุ้น ทรงระงับ ขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำในทุกๆขณะ ลูกขออธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน หวังว่าถ้อยคำหนุนใจวันนี้จะให้กำลังใจ หนุนเสริมกำลังใจ ให้เราแต่ละคนยืนหยัดและก้าวต่อไปด้วยความเชื่อและวางใจ เราสามารถเขียนเอเมนลงในคอมเมนต์เพื่อเป็นพยาน ขอพระเจ้าเสริมกำลังและขอความรักของพระองค์เทลงมาในหัวใจของทุกๆคน ขอพระพรจงมีแด่ผู้ฟังทุกคน